สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่อง YouTube ของ Thai Franchise Center สำหรับวันนี้นะคะ เราขอพูดถึงบทความการวางแผนการเริ่มต้นธุรกิจ การสร้างอาชีพเสริมกันบ้างนะคะ นั่นก็คือ 5 ปัจจัยสร้างอาชีพเสริมให้เป็นเถ้าแก่อย่างง่ายๆ ต้องยอมรับว่าอาชีพเสริมไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับคนไทย หลายคนน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี และอยากมีอาชีพอาชีพหนึ่ง เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับอาชีพหลัก ซึ่งถ้าหากคุณสามารถเลือกอาชีพเสริมได้อย่างถูกต้อง ลงตัว และเหมาะสมกับตลาด อาจจะทำให้พนักงานกินเงินเดือนตัวเล็กๆอย่างคุณ เปลี่ยนสถานะมาเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตได้ ไม่ว่าจะเป็นติวเตอร์สอนหนังสือ ที่ปรึกษา เขียนบทความ ครูสอนว่ายน้ำ ขายของออนไลน์ ทำขนม ขายประกัน วันนี้ Thai Franchise Center ขอนำเสนอ 5 ปัจจัยที่จะมาสร้างให้อาชีพเสริม ประสบความสำเร็จ ช่วยให้ผู้ที่สนใจอยากมีรายได้เพิ่ม จากการทำงานประจำ สมหวังดังใจ กลายเป็นเถ้าแก่กันทุกคนไปเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง 1. รู้จุดแข็งของอาชีพเสริม และเข้าใจเงื่อนไขความสำเร็จต่างๆของอาชีพนั้น แน่นอนว่านอกจากคุณจะมีความชื่นชอบ และมีทักษะในการทำอาชีพเสริมนั้นๆแล้ว คุณยังจำเป็นจะต้องศึกษาว่าธุรกิจหรืองานที่ทำเป็นอาชีพเสริมนั้นมีจุดแข็งอย่างไรบ้าง รวมถึงเงื่อนไขที่จะทำให้อาชีพเสริมประสบความสำเร็จ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ถ้าคุณผลิตสินค้าเพื่อขาย ก็จะต้องมีเงินทุนสำรองเพียงพอ มีแหล่งซื้อวัตถุดิบที่พร้อม สิ่งสำคัญต้องผลิตสินค้าและบริการที่มีคุณภาพ แต่หากคุณทำอาชีพเสริม ลักษณะซื้อมาขายไป ต้องรู้ว่าการซื้อมาขายไป มักจะอิงกับกระแสนิยมของตลาดในช่วงเวลานั้นๆ หรือคุณจะทำอาชีพด้านบริการ ก็จะต้องมีใจรักในการบริการ อดทน มีบุคลิกภาพที่เหมาะสม ชอบพบปะผู้คน นอกจากนี้คุณยังจะต้องวางแผนช่องทางการตลาด ช่องทางการขายว่าจะให้บริการด้วยตัวเองถึงแบบถึงที่ ขายผ่านทางออนไลน์ และเปิดหน้าร้าน ซึ่งคุณจะต้องมีทำเลที่ดี มีเงินทุน และมีกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย 2. เข้าใจตลาด ค้นหาความต้องการของลูกค้า และตลาดอย่างถ่องแท้ การจะประกอบอาชีพเสริมให้ประสบความสำเร็จ นอกจากคุณจะต้องมีความชื่นชอบ และมีทักษะในสิ่งที่ทำนั้น คุณยังจะต้องทำความเข้าใจตลาด และค้นหาความต้องการของลูกค้าให้เจอ เพราะหากคุณผลิตสินค้าหรือซื้อสินค้ามาขาย ในช่วงเวลาที่ตลาดและลูกค้ายังไม่มีความต้องการเลย ก็จะทำให้สินค้าของคุณขายไม่ได้ ดังนั้น หากคุณต้องการจะประกอบอาชีพเสริมใดๆ ต้องทำการศึกษาตลาด และค้นหาความต้องการของลูกค้าด้วยว่า กระแสความนิยมในช่วงเวลานั้นเป็นอย่างไร ผู้คนนิยมสินค้าและบริการแบบไหน และช่วงเวลานั้นเหมาะกับสำหรับอาชีพไหนมากที่สุด 3. ทำธุรกิจแบบค่อยเป็นค่อยไป ควรเริ่มต้นจากเล็กๆ อย่าทำอะไรเกินตัว ผู้ที่เริ่มต้นทำธุรกิจบางคนคิดการใหญ่ ลงทุนทำธุรกิจที่ใหญ่เกินความสามารถของตนเอง สุดท้ายก็ไปไม่รอด แม้ว่าคุณจะมีเงินทุนในการทำธุรกิจมากเพียงใด แต่ถ้าคุณยังไม่มีความพร้อม และมีความสามารถในการบริหารจัดการที่ดี พอทำไปได้ระยะเวลาหนึ่ง ธุรกิจก็จะไปไม่รอด คุณควรเริ่มต้นธุรกิจจากสิ่งที่ชื่นชอบ สิ่งที่คุณมีทักษะ สิ่งที่ไม่เหนือความสามารถของคุณ หรือบางคนทำธุรกิจแล้ว อยากให้ธุรกิจเติบโตเร็วๆ หรือได้กำไรมากๆ ก็ทุ่มเงินในการประชาสัมพันธ์มากจนเกินไป ไม่มีการเก็บเงินไว้หมุนเวียน เมื่อธุรกิจมีปัญหาก็จะไปไม่รอด ยิ่งถ้าหากคุณทำอาชีพเสริมด้วยแล้ว การซื้อสินค้ามาขายแล้ว โดยที่ช่วงเวลานั้น สินค้าที่ขายเป็นที่ต้องการของตลาด คุณอยากได้กำไรเยอะๆ ก็เลยไปซื้อสินค้าเหล่านั้นมากักตุนไว้ แต่พอเวลาผ่านไปสักช่วงเวลาหนึ่ง ลูกค้าไม่นิยม และไม่เห่อกับสินค้าเหล่านั้น ในที่สุดคุณก็จะขาดทุนจากการซื้อสินค้ามากักตุนไว้ เพราะขายสินค้าไม่ได้ ซึ่งตรงนี้ผู้ที่ซื้อของมาขายต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก ต้องรู้จักประเมินแนวโน้มของตลาดให้เป็น 4. รักษาคุณภาพสินค้าและบริการ ทำการปรับปรุงคุณภาพสินค้าอย่างสม่ำเสมอ ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างอาชีพเสริมของคุณให้ประสบความสำเร็จ เพราะการที่คุณประกอบอาชีพเสริมใดๆแล้ว ถ้าหากคุณรู้จักรักษาคุณภาพสินค้าและบริการ และมีการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยการสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นกับลูกค้าได้อย่างดี ยิ่งสินค้าและบริการที่คุณผลิตขึ้นเอง คงคุณภาพสม่ำเสมอ บางครั้งอาจจะพัฒนาให้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ ก็จะยิ่งทำให้ลูกค้าไม่หนีจากคุณไปไหน ถึงขั้นอาจเป็นลูกค้าประจำของคุณไปเลยก็ได้ ปัจจุบันมีธุรกิจแฟรนไชส์ชั้นนำของไทยหลายแบรนด์ ที่เริ่มจากอาชีพเสริม จนก้าวขึ้นสู่แบรนด์ธุรกิจแฟรนไชส์ชั้นนำของประเทศไทย มีการขยายสาขาไปต่างประเทศมากมาย โดยพวกเขาเหล่านี้ได้ให้ความสำคัญและการใส่ใจในรายละเอียด เกี่ยวกับการรักษาคุณภาพสินค้าและบริการ ทำการปรับปรุงคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ จนสามารถขายแฟรนไชส์ได้ 5. รู้จักจัดสรรทั้งเวลาและเงินให้เป็น เพื่อไม่ให้อาชีพเสริมกระทบกับงานประจำและชีวิตส่วนตัว แน่นอนว่าการทำอาชีพเสริมไม่ใช่งานประจำที่คุณจะต้องทุ่มทั้งเวลาและเงินให้อย่างเต็มที่ เพราะคุณยังมีอาชีพหลักอยู่ ถ้าให้คุณเลือกว่าต้องทุ่มเทกับอะไรดี ระหว่างอาชีพหลักกับอาชีพเสริม แม้ว่าคุณอยากทำงานอาชีพเสริมใจจะขาด แต่ด้วยความจงรักภักดีกับเจ้านายหรือองค์กร คุณควรให้เวลากับเจ้านายอย่างเต็มที่ อย่าให้อาชีพเสริมมาทำให้อาชีพหลักเสียหาย โดยคุณอาจทำอาชีพเสริมในช่วงตอนเช้าถึงเย็น ก่อนและหลังทำงาน หรือเสาร์อาทิตย์ก็ได้ ดังนั้นคุณอาจจะต้องทำงานในหน้าที่อาชีพหลักให้หนักขึ้น เพื่อเวลาที่เหลือจะเป็นเวลาของคุณไม่ใช่ของเจ้านาย เท่านี้ก็จะทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ในทั้งอาชีพเสริม และนอกจาก 5 ปัจจัยข้างบนที่กล่าวมานั้น แนวทางการสร้างอาชีพเสริมให้ประสบความสำเร็จคือ คุณจะต้องมีความฝัน อย่ามีแต่คำถาม ตามด้วยความตั้งใจ มีความพยายามอุตสาหะอย่างแรงกล้า รู้จักวางแผนอย่างจริงจังรอบคอบ และสุดท้าย คือคุณจะต้องลงมือทำจริง เพราะหากไม่ลงมือทำจริงแล้ว เชื่อว่าอาชีพเสริมของคุณจะค่อยๆก้าวไปได้ จนประสบความสำเร็จได้ในไม่ช้าก็เร็ว สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ของ Thai Franchise Center นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ท่านใดสนใจธุรกิจกด Subscribe เพื่อติดตาม ThaiFranchiseCenter แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทราบข่าวสารและรับชมวิดีโอใหม่ๆได้ทันทีนะคะ